ครับพี่น้องครับเตยล่าแล้วแล้ว เธอร้องทำไม เอ๊ะ ของเขาอ่ะของเขาบอกขึ้นไปคือบอกขึ้นไปเนี่ย
ของเขาเขาไผ
ยืมของมานาขึ้นไป
พ่อบอกไง
เออ
ไว้มันบ่มีดอกตั้งแต่เป็นตัวโกงมาเนี่ยจบเกมเลย
<laughs> หาค่าน้ำมันเลย รอขนาดเลยวะ
สวัสดีจ้าพ่อ
จ้าสวัสดีจ้า จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ มาสายน้องหอมตกตึกรถชนกัน
โอ้เป็นหยังแน่บ่ล่ะ
เปียดพุ่น ปีดพุ่นกับข้างปีดพุ่นขาไปพุ่นพวกกันมาบอกนำทางมาบ่หอน รถคุ้มกันประกันสันหนึ่งก็เลยบ่มีปัญหานั้น
โอ้เอา โอ้พี่เปียก นึกว่าฝาแฝดนะนี่อ้าวคืออะไรไหม คือเดี๋ยว
แต่ขี่ไม่ค่อยอ่ะ
โอ้ย
เอารู้ตื่นมายัง
เอาวันนี้ลาเหรอ
พรุ่งนี้ค่ะ
อ๋อพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ไปเปลี่ยนฟันบ่ได้เปลี่ยน5 เดือนแล้ว พี่เปาว่าบ่แม่นพยาธิขึ้นแขวหรอ
แหวะ
เดินทางปลอดภัย
จ้าคือกันคือกัน ขอให้พ่อดูหน่อยสิ โอ้ ปังมากเลย
ขอบคุณบ้านฮักน้องมานะด้วยนะครับ
ฝากลูกไส้น้ำเด้อพี่น้องก็ให
ฝากด้วยนะครับเด้อ้
ได้เฮือนได้ซ่านเร็วๆ จะได้มีหมองอยู่เนาะเอา สู้สู้เดี๋ยว ก็ได้ทุกอย่างเนาะ บ่ได้เอาขึ้นนั่นมันบ่ นั่นก็แม่นมันบ่น่ะ
แมนครับ
โอ้เอาปัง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 ลูกปังปัง
นะครับ
เฮงเฮงรวยรวยสู้สู้สู้มัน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 ไป เอ้าพระเอกน้อยตัวนี้ พระเอกน้อยบ่จ้า โอ้อีอันท่องแหล่แต่คุณนึกว่า <laughs> ป๊าดได้ซุมื้อพี่ละหน่อยนี่ ปังซุมื้ออีหลีวะ โพดแล้วหมานซุมื้อปะนี่ ว้าว
พอไปพ่อมาอยู่เนาะ
พอได้ซื้อปลาป่นเนาะ
พ่ออยากค่าน้ำมัน
โอ้น้ำมันอ่ะมืดวงเล่นบ่
ครับก็ ขอบคุณ
โดดอีกแล้วเมื่อนี้ก็ได้งาน
ฮะ
ไปยังพี่น้องผู้ที่มาดูมาชมขอบคุณไปยัง
ยังล่ะ โอ้ โอ้พ่อใหญ่นี่เว้าตั้งแต่มื้อคืน
เจ้าหน้าที่ ทั้งสองฝ่ายขอบคุณไปยัง
อ้าวมัน
บ๊ายบายผมนั้นบ่
ผู้เป็น
แมน
กำลังใจ
ครับมัน
ข่อยจื้อบ่ได้ข่อยนอนหลับอยู่นี่
ให้กับคณะหมอลำนะครับ
ฮะ
ข่อยนอนหลับอยู่เต็นท์
นี่แหละเป็นว่าของดีนี่เอาไว้ใส่นะครับพี่น้อง
หลังบ้านข่อยมันเป็นหน้าบ้านเพิ่น
อ๋อ
ข่อยแต่ว่าข่อยฝันอยู่แต่ข่อยจื้อความฝันข่อยบ่ได้
นะครับ ถ้าพี่น้องยังคาใจอยู่กับ
เขาว่าจังได
แต่ข่อยจื้อบ่ได้ยังว่าจักผู้ใดแน่
อยากให้เอามาอีก
อืม
หลายเลย
ให้
หน้าบ้านเพิ่น
เสียงดังๆเบิ้งพี่น้อง
แม่หน้าบ้าน
น่ะ
หน้าบ้านเพิ่นคือเมมนี่ล่ะ
น้องอ๋อ
แสดงว่าพ่ออยากเอามาเนาะ
นี่
ครับจากคนที่เต็มการเชิญชวนพี่น้องผู้อยู่ในบ้านเด้อนะครับเตรียม
ข้าวตัวนี้นี่ หาทางนี่ นี่
ยังนี่
นี่
ข้าวปลาอาหารออกมานะครับ
2 6
เลขหกก็เลขเก้าตัวเดียวกัน
เพื่อที่จะได้ประกอบพิธีถวายกฐินนะครับ สำหรับผู้เอาศาสตร์วัดลงไปนั่งกับพ่อหูว่า เอามาขึ้นมาเนาะ จากพ่อหูหลายผู้หลายคนพ่อหูผู้ใดหยิบเงินหยิบไปมาเอามาขึ้นเพิ่นเด้อ นะครับ เอามาขึ้นเพิ่นเนี่ยนะครับแต่นั่งถ่ายอยู่เนี่ย แต่ว่าบางคนก็ฉวยโอกาสผู้ว่าเนาะพี่น้องเนาะนะครับ
บรรยากาศนะครับผม
แสดงว่าตัวว่าบ้านนี้คือเป็นสิ่งขโมย โอ้ยเนาะ บ่ฮู้ว่าผู้ใดเป็นผู้หยิบไปเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ แต่น้ำนั่งเขาอยู่นี่แต่ว่าได้แนมมือคนละเนาะพี่น้องเนาะ
บรรยากาศหลังเต้ยลานะครับ เต็ดเก็บเต็นมาบัดนี้
นี่ล่ะเพิ่นว่าตกบางช่วงลมบวยเส้ยหนาวช่วงผู้สาวสิผิวไล่ไฟผู้ชายสิผิวเกรียง
อ่า
เพิ่นว่า
อ่า
นะครับ
โอ้ยน้ำล้น
ออกพรรษาลาพระเจ้าแล้วเพิ่นกะคือว่าล่ะนะครับมีการทำบุญทอดกฐิน
เบียร์อาบน้ำเบียร์ อาบน้ำ แม
แต่ละบ้าน
่
คือยังตอนนี้ที่บ้านช่วยน้อยสุขสวัสดิ์นี่ได้เห็นอยู่นี่ล่ะนะครับ ก็ได้หาแนวมันมวนมาให้พี่น้องเบิ่ง นะครับ ถือเอิกถือใจกะจัง ติดต่อกันอีกเทื่อหนึ่งในปีถัดไปนะครับ แต่เสียดายอยู่ในช่วงหัวค่ำก็มีฝนมากั้นกลางนะครับแต่ก็ยัง มีพี่น้องเข้ามา หลายอยู่นะครับ ถึงแม้ว่ามันสิบ่เป็นไปตามคาดจะบ่เป็นหยังนะครับ
อืม
ยาย อากาศมันสดชื่นอยู่ตอนที่เห็นหนาเธอที่ของ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับบรรยากาศหลังเต้ยลานะฮะ ขอบคุณนะครับ
สำหรับพี่น้องผู้เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธากองกฐิน แต่ละกองนะครับ ก็อย่าลืมแต่ง ผ้าเข่าผ้าป่าเด้อนะครับ ดอกไม้ธูปเทียนมาจุดบูชาคุณ ผู้คนจากไปนะครับ แล้วก็เตรียมจตุปัจจัยเพื่อที่จะถวายพระสงฆ์ นะครับสำหรับ กองกฐินแต่ละเจ้านะครับแต่ส่วนกลางจัดสรรไว้แล้วล่ะนะครับ
ทรงผมแก้ว
เพราะนั้นก็ฝากไปถึงพี่น้องผู้อยู่ในบ้าน นะครับ ตอนพระพุทธเจ้าเป็นประเทศความเทศนั่นก็ปรากฏว่าหลายผู้หลายคนก็
ทรงผมไหม
บ่ค่อยใส่ใจเท่าที่ควรนะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับผู้ที่มาครับทางคณะหมอลำเพิ่นมีจิตเป็นสะไทยมีใจเป็นกุศล เพิ่นมาต่อยอดกฐินให้เป็นปัจจัยจำนวน40 บาทสาธุผู้มีปัจจัยในข้าวครั้งนี้ก็ขอให้ ร่ำให้รวยซื้อหวยให้ถือเด้อ
โอ้ย เจอกันอีกแล้ว
ก่อน
ก็ขอให้เป็นผู้มี
เจอกันอีกแล้ว
แจ้งความมั่งคั่งในโภคทรัพย์ทั้งหลายทั้งปวงเงินเงินในเงินเงินทองในทองนะครับ ออกจากบ้านเลยจะลดถุงเงินเด้อแม่เด้อพอเด้อนะครับ ให้เงินทองไหลมาเทมาเป็นถุงเป็นไทยนะครับ เกิดชาติไหนภพไหนก็ให้เป็นผู้ที่ เป็นไปด้วยทรัพย์สิน
อ่ะ พอกันคลิปหน้าครับ
เงินทองตลอดไปสาธุนะครับ จะให้โยโย่ยิงยิงร่างกายแข็งแรง